สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนยูคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากอลิซองเบเกอร์ โจวานนี่เลโอนีและสเตฟานไบเซติช สามแข้งเดี้ยนค้างสต็อตซึ่งยังไม่หายดียกเข่ง คาดว่าสล็อตเตรียมวางหมาก โดยมีอเล็กซานเดอร์ อีซักออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้โมฮัมเหม็ดซาลาห์โดมินิกโซโบสไล กับโคดี้กักโป เป็น สาม ประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนยูกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สาม นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านแมนยูของกุนซือรูเบนอโมริม ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นเสียจากลิซานโดรมาติเนส แนวรับพันดุ ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆ อยู่กันครบถ้วน คาดว่าอโมริมเตรียมจัดทัพโดยมีเบนยามินเซสโกออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้บริยองเอมโบเมลกับมาทิอุสคุนย่าคอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ เจเรมี่ฟริมปอง อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดค์ มิลอสเคอร์เคส ไรอันกราเฟนเบิร์ช อเล็กซิส มักอาลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซโบสไล โคดี้กักโป อเล็กซานเดอร์ อีซัก แมนยูจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดยเซนเน่ลัมเมนส์ เลนี่โยโร มัตไตเดลิกต์ ลุคชอ อามาดดิยาโล บรูโน่ เฟร์นันเดส คาเซมิโร บริยอง เอมโบโม มาเทอุส คุนยา เบนยามิน เซสโก ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สี่ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสาม ประตู เสีย แปด ประตู สำหรับศึกแดงเดือดครั้งนี้ ลิเวอร์พูลยังคงเหนือกว่าในแง่ของขุมกำลังและคุณภาพเกมรุก โดยเฉพาะในถิ่นแอนฟิลด์ที่พวกเขาเล่นได้แข็งแกร่งเสมอ แม้ฟอร์มช่วงหลังจะสะดุดบ้าง แต่ความมั่นใจเมื่อเจอกับแมนยูยังจัดว่าอยู่ฝั่งหงส์แดง ขณะที่แมนยูแม้จะเริ่มกลับมาชนะได้บ้างในลีก แต่แนวรับยังไม่คงเส้นคงวา เกมเยือนมักมีปัญหา การดวลในเกมใหญ่แบบนี้จึงน่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ครองบอลและสร้างโอกาสได้มากกว่า มีโอกาสสูงที่จะเก็บ สาม แต้มในบ้านได้อีกครั้ง เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่แมนยูจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้าน ชนะแมนยูไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแอสตันวิลล่าคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สอง ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสเปอร์ ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัด เสมอ สาม นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตู เสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านสเปอร์ของกุนซือโทมัสแฟรงค์ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นเสียจากโดมินิกโซลันเก้ เจมส์แมดิสัน เดยานคูลูเซฟกี้ อีสบิซูมา และราดูดากุซิน เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งอยู่ในระหว่างพักฟื้นฟูสภาพร่างกายยกเข่ง คาดว่าแฟรงค์เตรียมวางหมากโดยมีมาติสเตล ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้ซาบี้ซิมอน รับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตู เสีย สาม ประตู วันนี้ทางด้านแอสตันวิลล่าของกุนซืออุนไนเอเมรีไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากยูริตีเลหมอง ซึ่งเจ็บยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ขณะที่ขุมกำลังบางรายอาจต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้าย คาดว่าเอเมรี่เตรียมจัดทัพโดยมีโอลี่วัตกินส์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้มอร์แกนโรเจอร์สรับอาสาสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สเปอร์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยกูนิเยโม วิคาริโอ เปโดรปอโร คริสเตียนโรเมโร
มิกกี้ ฟานเดอร์เฟน เดสตินี อูโดกี โรดิโก เบนตันกูล เชาเปาลินยา โมฮัมเหม็ด คูดุส ซาบี้ ซิมอน วิลสัน อูโดเบล มาติสเตล แอสตันวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย เอมิเลียโน มาติเนส แมตตี้ แคช เอสรี คอนซา ปาอู ตอเรส ลูคัส ดิงเย ลาแมโบกาด บูบาก้า กามารา จอห์น แม็กกิน มอร์แกน โรเจอร์ส ดอนเยล มาเลน โอลี่ วัตกินส์ ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านสเปอร์ ชนะ สอง นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตู เสีย แปด ประตู งานนี้ขอเสียงแตกและเชื่อว่าทีมเยือนแอสตันวิลล่าจะไม่แพ้กลับออกไป เพราะพวกเขากำลังมั่นใจจัด หลังกำชัยรวด สี่ หนท้ายทุกรายการ และยิงรวม แปด ประตู ขนาดเฟนูร์ดและโบโลญญาก็เอาพวกเขาไม่ลงแถมเก็บงานสะอาดเอี่ยมไม่เสียแม้แต่ลูกเดียว จริงอยู่ที่พวกเขาอาจจะเป็นรองพอสมควรในหลาย ๆ ด้าน แต่ยังเชื่อมือของอุนไนเอเมรี่กับโจทย์ที่ขอมีแต้ม ไม่น่ายากเกินความสามารถ ประกอบกับเจ้าบ้านสเปอร์แม้ผลงานโดยรวมจะโดดเด่นไม่ต่างกัน ทว่ามองเฉพาะในลีกตอนนี้ พวกเขาเก็บชัยได้เพียง สอง ใน ห้า หนท้ายเท่านั้น เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และเสียไปถึง ห้า เม็ดเลยทีเดียว หากต้องรับมือกับเกมรุกสายสปีดจัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แนวรับจะต้านไหวหรือไม่ เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์จะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่แอสตันวิลล่าจะชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าสเปอร์เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สอง
เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิก้าสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเกตาเฟ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเรอัลมาดริด คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโคลิเซียมสเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเกตาเฟ่ ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตู เสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านเกตาเฟ่ไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหนักๆ หรือติดแบน เหลือแค่รอเช็คฟิต ยีลีเลตาเซกเพียงรายเดียว จึงสามารถส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนาม และน่าจะให้โอกาสตัวหลักจากเกมแพ้โอซาซูน่า หนึ่งสอง ลงสนาม พร้อมวางคริสแตนตุส อูเช่ ลงล่าตะข่ายกับบอค่ามายอรัน โดยมีเมาโรอารัมบารียืนกลางรุก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ หนึ่ง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสี่ ประตู เสีย เจ็ด ประตู
วันนี้ทางด้านเรอัลมาดริดทีมเยือนยังคงเจอปัญหาแนวรับเจ็บกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นดานี่การบาคาว แฟร์คลองเมนดี้ อันตูนิโอ รูดิเกอร์ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โน จึงไม่ค่อยเหลือทางเลือกต้องส่งแผงแบ็กโฟร์ชุดเดิม ขณะที่กองกลางและแดนหน้าพร้อมประจำการ นำมาโดย สาม กองหน้า คิเลียน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์ และโรดิโก สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เกตาเฟ่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทีมโดย ดาวิด โซเรีย กิโก้ เฟเมเนีย เชเน่ ดาโกนัม ดีเอโก ริโก ดาวินชี คาบี้ มุนยอส ลุยส์ มิยา อีวาน เนยู เมาโร อารัมบารี คริสแตนตุส อูเช่ บอค่า มายอรัน เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย ติโบกุกตัว เฟเดริโก วันเวอร์เด เอเดมิลิเตา ราอุล อาเซนซิโอ อันบาโร กาเรราส อาดากูเล เอาเรเลียน ชูอาเมนี จูด เบลลิงแฮม โรดิโก คีเลียน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเกตาเฟ่ชนะ ศูนย์ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ห้า นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ศูนย์ ประตู เสีย เจ็ด ประตู เกตาเฟ่ฟอร์มแผ่วต่อเนื่องหลังจากสะกดชัยไม่เจอติดต่อกันมา สี่ นัด และแพ้ไป สอง อย่างไรก็ตามพวกเขายังไม่แพ้ใครในบ้านตลอด สาม แมตช์แรกในซีซั่นนี้ แต่คงวัดอะไรไม่ได้เนื่องจากคู่แข่งมาตรฐานต่ำ ซึ่งมาเจอกับเรอัลมาดริดจากฝูงลาลีกาคงเอาไม่อยู่ ประกอบกับราชันชุดขาวฟาดชัยถึง สิบ จาก สิบเอ็ด เกมหลังทุกรายการ และเข้าวินนอกบ้านถึง สาม จาก สี่ ทริปล่าสุดในลีก โดยพ่ายให้กับแอตเลติโกมาดริดทีมฟอร์มแรงแค่หนึ่งเดียว แถมอาคันตุกะชนะออกมาจากสังเวียนนี้ สาม ทริปรวด เปอร์เซ็นต์ที่เกตาเฟ่จะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลมาดริดจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเกตาเฟ่เปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดไปด้วยประตู ศูนย์ ประตูต่อ สอง
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ